พิณน้ำเต้าจากอินเดียสู่สุวรรณภูมิ จากอีสานใต้สู่กัมพูชา สวัสดีครับ พิณน้ำเต้าเป็นเครื่องดนตรีโบราณของอินเดีย แพร่เข้ามาสู่สุวรรณภูมิ ผมจะให้ดูการเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้ไปด้วย
Called Toila,
ในอินเดีย
which is an integral part of the tribal community of Jharkhand.
โดยเฉพาะที่ รัฐโอริสสาเล่นกันมานานแล้ว พิณน้ำเต้าเป็นเครื่องดนตรีโบราณ มีลักษณะเรียบง่าย
Toila,
คันพิณทำจากไม้ลักษณะแท่งตรง
a soft musical instrument,
ขึงสายด้วยเชือก หรือเส้น โลหะด้านหนึ่ง
is played in serene surrounds
ปรับความตึงหย่อน
to express the emotions
ด้วยหมุด สาย และผูกกระโหลกพิณ
through music.
ที่ทำจากน้ำเต้า เพื่อขยายเสียงให้ดังกังวาน พิณน้ำเต้ามีปรากฏให้เห็นเก่าแก่สุดในภาพจิตรกรรมถ้ำอชันตา ประเทศอินเดีย เมื่อราวคริสตวรรษที่ 5 เป็นรูปข้าบริพารแบกพิณน้ำเต้าพาดบ่า โดยรูปทรงนั้นตรงตามลักษณะที่พบเห็นอยู่ในปัจจุบัน จึงสันนิษฐานว่าพิณน้ำเต้านี้อาจจะมีต้นกำเนิดมาจากทางอินเดีย ต่อมาพิณน้ำเต้าพบปรากฏตามภาพสลักเทพฮินดู ในเทวสถานของอินเดีย พิณถูกเรียกว่าอาลาพินี วีนา และยังปรากฏตามงานจิตรกรรม ภาพสลักฝาผนังอื่นๆ พิณน้ำเต้าเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด พิณน้ำเต้าเป็นพิณสายเดียว ทำมาจากผลของน้ำเต้าที่ถูกผ่าครึ่ง ในยุคต่อมาก็พบเห็นในแถบภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ พิณน้ำเต้าแพร่มายังคนพื้นถิ่น ตามการมาถึงของศาสนาฮินดูและพุทธ และการเผยแผ่วัฒนธรรมอินเดีย ในภูมิภาคนี้อย่างที่พบในบูโรพุทโธที่อินโดนีเซีย ปราสาทบายนในกัมพูชา และรูปปั้นดินเผา วัฒนธรรมทวารวดีของบ้านเราเป็นต้น ปัจจุบันพิณน้ำเต้ายังพบเห็นการบรรเลงในหลายกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งในอินเดียและแถบเอเชียอาคเนย์ ในอินเดียนั้นพบเห็นในกลุ่มชาติพันธุ์มุนดาและโซราในอินเดียตะวันออก ซึ่งนิยมเล่นเพื่อเฉลิมฉลอง ขอพร และขอบันดาลให้ผลผลิตอาหารบริบูรณ์ สำหรับแถบเอเชียอาคเนย์นั้น พิณน้ำเต้ายังพบเห็นในแถบที่ราบสูงในกัมพูชา แถบรัตนคีรีของชาวเกลือง อีกแห่งคือของชาวไทยยวนในภาคเหนือของไทย มีทั้งพิณน้ำเต้าสายเดียว และพิณเปียะ พิณน้ำเต้าประกอบด้วยลูกน้ำเต้าผ่าครึ่ง ส่วนพิณเปียะใช้กะลามะพร้าวผ่าครึ่ง แทนลูกน้ำเต้าที่เคยใช้มาแต่เดิม เพราะหาง่ายกว่า มีสมมุติฐานว่าพิณน้ำเต้าทางแอฟริกานั้น ได้เดินทางไปตามการเดินเรือของบรรพบุรุษชาวมาลากาสีในมาดากัสการ์ จากเกาะบอร์เนียว และได้กระจายไปตามหมู่เกาะและชายฝั่งของทางแอฟริกาตะวันออกด้วย โดยทั่วไปแล้วผู้ดีดพิณน้ำเต้าจะต้องไม่สวมเสื้อ หมายความว่าผู้ที่ดีดส่วนมากจะเป็นผู้ชาย โดยผู้ดีดจะนำเอากะโหลกเสียง หรือกะโหลกน้ำเต้าวางประกบแนบติดกับอกซ้าย มือซ้ายจะจับที่ทวน ส่วนมือขวาใช้ดีดพิณ ผู้ดีดพิณน้ำเต้าที่มีความชำนาญในการเล่น จะขยับกะโหลกน้ำเต้าให้เปิดปิด อยู่ตรงหน้าอกข้างซ้ายในบางครั้ง เพื่อให้เกิดเสียงก้องกังวาน ตามความประสงค์ของผู้ดีด แล้วใช้นิ้วซ้าย ช่วยกดให้สายตึงหรือหย่อน ภาพปูนปั้นกลุ่มสตรีนักดนตรี พบที่คูบัวจังหวัดราชบุรีศิลปะทวารวดีพุทธศตวรรษที่ 13-15 ชื่อเดิมของพิณน้ำเต้าในของอีสานใต้ เรียกว่ากระแสมุย หมายถึงมีสายเพียงหนึ่งสาย ต่อมานิยมเรียกว่า สายเดียว เมื่อแพร่เข้าไปในเขมร ตอนแรกเขมรเรียกว่า สายเดียว ตามภาษาไทย ต่อมาเรียกสั้นๆเป็น สาเดียว เลยนิยมเรียกว่า สาเดียว เรื่อยมา ในเว็บเขมรเองก็บอกว่าคำนี้มาจากภาษาเสียม หรือภาษาสยาม คือเรียกชื่อเครื่องดนตรี ตามคำเสียมที่แพร่เข้าไปในเขมร ผมนำตอนหนึ่งในเว็บเขมรที่บอกว่าเรียกตามคำเสียมมาให้ฟังครับ
សេចក្តីអធិប្បាយស្ដីអំពីឧបករណ៍ភ្លេងខ្មែរម្យ៉ាងដែលមានឈ្មោះថាសាដៀវ។ ឧបករណ៍ភ្លេងប្រើខ្សែតែមួយនេះ សព្វថ្ងៃគេហៅថាសាដៀវ ឬសាយដៀវ ហៅតាមពាក្យសៀមដែលប្រែមកថាខ្សែទោល ឬន័យថាខ្សែតែមួយ។
เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสายเดี่ยว เป็นเครื่องดนตรีของชาวขอม เครื่องมือชิ้นนี้เป็นมรดกจากบรรพบุรุษชาวขอม ซึ่งเราพบเห็นได้จากการแกะสลักในวัดของโบราณ โดยเฉพาะการแกะสลักที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ ซึ่งมีอายุย้อนกลับไปถึงสมัยปราสาทไพรกุกเมื่อคริสตวรรษที่ 7 เครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุด ทำจากน้ำเต้าสุก น้ำเต้ากลม ขึงด้วยลวดโลหะผสมทองแดง มีไม้กลม ยาวประมาณ 80 เซนติเมตร ปลายด้ามจับ โค้งเล็กน้อยคล้ายงู มีลวดลายแกะสลักสวยงาม ตอนท้ายของด้าม เป็นชิ้นไม้ที่ถูกแกะสลัก แล้วเสียบเข้าไปในด้ามจับ เรียกว่าไม้ระแนง ที่ทำแบบนี้ เพราะเมื่อแตกก็สามารถเปลี่ยนใหม่ได้ สำหรับเครื่องสาย สายจะทำจากลวดทองแดง แล้วผูกเข้าด้วยกัน โดยมีสายติดอยู่กับด้ามไม้ กล่องเสียงจะติดอยู่กับก้าน ด้วยเชือกที่ร้อยผ่านรูที่ก้าน โดยติดอยู่กับวงแหวนด้านใน สายนี้สามารถบิดเพื่อสร้างเสียงที่แน่นหรือหลวมได้ ตรงด้ามจับมีสายหนังคล้องไว้ เพื่อช่วยปรับความตึงของมือซ้ายในการรูดขึ้นลง ทำให้ไม่ลื่นหลุดเมื่อฝ่ามือเปียกเหงื่อ สำหรับพิณจะมีการแกะสลักด้วยลวดลายอันวิจิตรบรรจง ขณะที่แสดงนักดนตรีต้องถือ หรือยกเปลือกน้ำเต้าขึ้นและลงบริเวณหน้าอกเพื่อสร้างเสียงจังหวะ โดยแกว่งด้วยมือขวา และซ้ายขึ้นและลงขนานกัน ส่วนตรงกลางของนิ้วชี้มีหน้าที่ช่วยระงับเสียง พิณน้ำเต้ามีเสียงอันไพเราะ เมื่อแสดงนักดนตรีจะต้องเล่นข้างหน้าเครื่องดนตรีอื่นๆ เพื่อให้เสียงของเครื่องดนตรีนั้นๆ โดดเด่น การอ้างว่าพบรูปสลักที่ปราสาทสมบูรณ์ไพรโคก และที่ปราสาทบายนก็เป็นผลงานของชาวขอมที่ไปจากอีสานใต้ ทั้งนั้นแหละครับ การบรรเลงด้วยพิณน้ำเต้ามีทั้งในไทยและในเขมร ผมก็นำมาให้ดูประกอบการบรรยายไปด้วย วันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ จะเล่าเรื่องใหม่ให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้ สวัสดีครับ